ครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะฮะกับการรีวิวสินค้าเหยื่อปลอมนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในช่วงของล้วงลับเหยื่อปลอม EP ที่ 20 แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับเป็นกบยางแนวใหม่ละกันผมขอเรียกแบบนี้นะฮะนั่นก็คือกบยางจากค่ายสล็อตลัวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่ากบยางเจ็บคอนะครับ มันเจ็บคออย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยรีวิวก่อนๆเนี่ยเราได้รีวิวตัวนี้นะครับกบยางจากค่ายนานิกอามันโดนะมันมีความคล้ายกันผมจะเอามารีวิวให้ดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างของมันกันเลย อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลวดลายของเจ้าเหยื่อเจ็บคอตัวนี้นะครับ เป็นค่าย ของค่ายสล็อตลัวนะครับ ตัวนี้นี่มีความยาวขนาดอยู่ที่ 3.3 เซนนะครับ สีสันสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เป็นกบยางหนังกลับนะก็คือการทำมูกลับด้านนั่นเองนะครับ ลวดลายค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ โดยกบยางรุ่นนี้เนี่ยทำออกมานานแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ได้โปรโมทใน Facebook นะครับของส่วนตัวของนะเจ้าของแบรนด์นะครับ ก็เป็นกบยางที่คล้ายกับนานิกอามันโดนะครับอย่าบอกว่าคล้ายนะอาจจะเป็นแนวคิดเดียวกันนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ค่ายก็เริ่มทำแนวนี้กันบ้างแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับตัวนี้นี่มีความยาว 3.3 เซนติเมตรนะครับ หนัก 8 กรัม แล้วก็ตัวเบ็ดเป็นของ BKK 1O นะครับ นี่ตัวนี้เป็นท่อกาดนะครับการสวัสดด้านนอก นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านในว่ามันเป็นอย่างไร นะครับอันนี้ผมก็ลองกดให้ดูนะมันกดค่อนข้างง่ายเลยนะครับ กดนิดเดียวนะครับนากาดก็หลุดออกมาแล้ว นะฮะการใส่ก็เป็นประมาณนี้นะครับง่ายๆเลย ส่วนลูกหมุนด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะลวดลายประมาณนี้ ผมค่อนข้างชอบนะครับเห็นแล้วก็สั่งมาเลยไม่ลังเลนะครับตัวละ 119 บาทนะแต่ตอนที่ผมสั่งตอนนั้นมันเป็นช่วง ขายใหม่ๆนะครับผมได้มาตัวละ 100 บาท นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับสีเขียว เดี๋ยวให้ดูท่อกาดนะครับนะ เขาจะใส่ท่อกาดไปแบบนี้นะ ครับ ใต้ท้องก็ ปั๊มโลโก้คำว่าเจ็บคอนะ นะครับใบหลิวเดี๋ยวดูใบหลิว จะเป็นแบบหางปลานะครับ ค่อนข้างสวยงามเนาะอันนี้ให้ดูใกล้ๆนะครับนานาเห็นไหมผมกดนิดเดียวนะครับ กาดก็หลุดลงไปแล้ว เนาะ อันนี้บางคนอาจจะบอกเอ้ยมันอาจหลุดยากหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้หลุดง่ายมากนะนี่ครับเบ็ดเปิดแบบนี้เลยนะครับด้วยความที่ตัวเหยื่อเนี่ยมัน ไม่ได้แนบกับตัวเบ็ดนะครับเวลาปลากัดนี่ก็โผล่เต็มๆแบบนี้แน่นอนนะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวผมยังไม่เคยลองตกนะครับเดี๋ยวไปทำคลิปให้ดู นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับว่ามี วิธีการขั้นตอนการทำด้านในอย่างไรบ้างนะครับ ดึงออกมาแล้วก็ ประมาณนี้เลยนะครับ เนาะ ก็แอบเซ็งนิดนึงนะรุ่นนี้เนี่ยด้านมือลูกหมุนด้านหน้านะครับนะอาจจะเป็น เบอร์6ตัวเล็กไปเนาะความจริงมันน่าจะเป็นลูกหมุนรถถังเบอร์4เนาะ มาตรฐานนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นรถถังเบอร์4กันหมดแล้วนะครับสำหรับลูกหมุนด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็เป็นเบอร์6เนาะ นะครับ การทำก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเบ็ดพัน กับตะกั่วฟิว หุ้มด้วยท่อหดนะครับใบหลิวก็เป็นแบบหางปลาใบใหญ่นะครับใบนี้ตีน้ำดังแน่นอนนะ ก็ลูกหมุนด้านหลังลอง test แล้วก็โอเคครับตัวเบ็ดคมแข็งแน่นอนนะครับเนี่ยครับผมเสียดายตรงนี้นิดนึง ถ้าเป็นเบอร์4เนี่ยมันจะโอเคกว่านี้นะ ด้วยความที่มันเป็นเบอร์6นะครับมันจะระเบิดได้ง่ายนะผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะเจอแบบผมนะเคยวัดปลาแล้วมันลูกหมุนระเบิดนะครับลูกหมุนเบอร์6มันเล็กไป เนาะอันนี้ก็อยากให้เป็นเบอร์4นะครับ คือมันชัวร์แน่นอนนะครับหลายๆค่ายก็เป็นเบอร์4กันหมดแล้วเนาะตอนนี้ ก็ สีสันนะผมชอบนะอันนี้ ก็ไม่ได้ลังเลนะกดสั่งมาเลยครับ มันมีลวดลายที่ถูกใจจริงๆแล้วก็รูปแบบดีไซน์นะครับนาตัวนี้ก็เป็นกาดที่เขาทำขึ้นมานะก็จะใส่เหมือนเป็นสาย shock leader นะครับค่อนข้างใหญ่เลยแล้วก็ใส่ท่อหดเป็นกาดไม่ใช่ท่อหดสิท่อกาดนะครับที่เอาไว้ทำการสวัสดนั่นแหละนะเนื้อยางค่อนข้างนิ่มครับนุ่มนิ่มเลยไม่ได้แข็งมาก นะปลากัดนี่ติดแน่นอนนะครับการกดดูแล้วแบบ นิ่มๆเลยเนาะไม่แข็งมากจนเกินไปนะครับ สำหรับตัวนี้นะเราก็ลองมาเปรียบเทียบนะครับของ Nick Armando นะ ลองดูครับผมอยากดูข้างในของ Nick ผมก็ยังไม่เคยแกะสุดเลยนะครับว่า เขาทำอย่างไรนะสังเกตนะครับมันจะเหมือนกันเลยนะของ Nick Armando นะครับเจ้า Twin Turbo ตัวนี้นะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะ ลองดึงแล้วนะตัวใหญ่นี่แกะออกยากนะ มันน่าจะติดกันนะไอตัวนี้น่าจะติดกับตัวเบ็ดนะนี่ผมเดานะยังไม่เคยแกะเลย นะครับ ลองแกะแล้วเนี่ยมันแกะไม่ออกนะฮะ อันนี้ออกนิดนึงครับเดี๋ยวดู นะเห็นไหมฮะเราจะเห็น สายช็อคไอตัวเนี้ยเมื่อกี้นะ สายช็อคจะหุ้มกับตัวเบ็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวลองแกะตัวเล็กดูครับตัวใหญ่แกะไม่ค่อยออกนะ อาจจะเป็นที่สาย การสวัสดอาจจะใหญ่ไปนะ เดี๋ยวลองดูตัวเล็กนะครับว่าข้างในจะเป็นอย่างไรผมว่าการทำ ชุดตัวเบ็ดเนี่ยน่าจะเหมือนกันนะครับของ Nick Armando 2ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูตัวด้านในนะครับ ชัดเจนนะเห็นไหม อันนี้ผมลองไปตีมานะอาจจะเปียกน้ำนิดนึง นี่นะครับสายช็อคจะพันอยู่กับตะกั่วฟิวเลยนะครับโอ้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างยากนะตัวนี้ นะเราต้องทำให้มันโผล่ออกมาอีกเนี่ย นะครับ สังเกตนะ2ตัวนี้นี่จะไม่เหมือนกันนะครับของนานิกอาบันโดเนี่ยจะพันจาก ตัวเบ็ดขึ้นไปเลยนะครับสำหรับกาดท่อ ตัวนี้นะครับที่เอาไว้กันสวะนะครับ แต่ผมชอบนะตัวเป็นเหยื่อยางแนวใหม่นะ ที่มีตัวเบ็ดออกมาด้านนอกนะครับแล้วนะอาจจะเคยเห็นในกลุ่มเนี่ยมีหลายแบบหลายยี่ห้อนะแต่ว่า อันนี้มันค่อนข้างสวยงามนะผมก็ลองสั่งมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะครับสำหรับเหยื่อนานิกอามันโดนะครับ เจ้า Twin Turbo 2ตัวนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ครับเหยื่อเจ็บคอนะครับสวยคนละแบบนะครับนะสังเกตเนาะ การทำตัวเบ็ดเนี่ยคล้ายกันนะครับอาจจะเป็นแนวเดียวกันเนาะแต่การทำการสวัสดนี่แตกต่างกันแน่นอนผมยังไม่เคยเอาไปตกเลยนะครับสำหรับเจ้า2รุ่นนี้เดี๋ยว ว่างๆจะออกไปทำคลิปให้ดูนะครับว่า มันติดดีจริงไหมนะครับเหมือนที่ดราม่ากันทุกวันนี้ไหมนะ ผมว่ามันเป็น กบยางแนวใหม่เนาะเราอย่าเพิ่งไปปักใจไปดราม่าอะไรกันมากมายนะครับทุกอย่างจะต้องมีการพัฒนาการขึ้นไปเนาะบางที ปีหน้าอาจจะฮิตก็ได้นะครับอ่ะ ก็จบไปนะครับสำหรับการรีวิวเหยื่อ2รุ่นนี้นะครับเหยื่อนานิกอัมโดเราเคยไปรีวิวมาแล้วนะครับก็รีวิวเยอะดีนะครับขอบคุณนะทุกคนนะส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับก็ลองไปหาใช้ดูนะครับ สำหรับ Twin Turbo นะครับแล้วก็เหยื่อค้างเหยื่อยางจากค่ายสล็อตลัวพูดติดผิดพูดถูกแล้ว นะฮะกับเหยื่อเจ็บคอขนาดก็พอๆกันนะครับ 3.3 เซนนะ แล้วก็ของนานิกอามันโดนี่ก็3เซนกับ4เซนนะครับ ก็ฝากนะนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ของช่องผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาเหยื่อแปลกๆมารีวิวให้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ